วันนี้สตางค์จะรับบทเป็นมัคคุเทศก์น้อยนะคะ พาเลาะคลองค่ะ แต่ก่อนอื่นก็นั่งมอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะคะ ชมวิวงามๆ สดชื่นหลังฝนตกนะคะ จะเห็นทุ่งนาเขียวขจีไปหมดแล้วสบายตามากๆเลยค่ะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ วันนี้สตางค์ก็จะพาเพื่อนๆแม่มาเลาะคลองนี่ค่ะถึงแล้วนะคะ คลองนี้จะเป็นคลองสาธารณะนะคะ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยก็จะมี หมู่บ้านชาวบ้านนะคะ ตั้งอยู่ ริมคลองนะคะ เรามาดูบรรยากาศริมคลองเลยค่ะ วันนี้แม่ก็จะมีหมานำนะคะ นำทางไป นี่เป็นต้นฉำฉาต้นใหญ่มากเลยนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นด้านหลังของรีสอร์ทหนึ่งนะคะ ที่ตั้งอยู่อำเภอสันทรายค่ะ ชื่อว่ารีสอร์ทเฟิร์นพาราไดซ์นะคะ ในรีสอร์ทก็จะมีเฟิร์นหลากหลายชนิดมากเลยค่ะ อย่างที่ เพื่อนๆเห็นนะคะ ข้างทาง เฟิร์นต้นใหญ่มากเลยค่ะ ก็เลยทำให้รีสอร์ทเนี่ย ร่มรื่นนะคะ เขียวน่าพักนะคะ แล้วก็ข้างหลังรีสอร์ทก็จะมีแบบเรือนะคะ ตกแต่งให้เข้ากับบรรยากาศข้างคลอง มีท่าลงเรือนะคะ ดูสิคะ เฟิร์นต้นใหญ่มาก สวยเลยค่ะ เขาเฟิร์นนะคะ ตั้งอยู่บนต้นมะพร้าวนะคะ ที่ตัดมาแล้วก็ ตั้งเฟิร์นไว้ด้านบน มีเฟิร์นหลากหลายชนิดเลยนะคะ เราก็แอบชื่นชมเฟิร์นของเขานะคะ ในส่วนนี้เขาก็ จะกำลังปรับปรุงรีสอร์ทนะคะ อาจจะเอาเฟิร์นมาวาง เตรียมที่ฐานที่ตั้งไว้ นี่ค่ะ เราก็ตามน้องสตางค์มัคคุเทศก์น้อยของเราไปนะคะ มีต้นไผ่พาดระหว่างทาง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรีสอร์ทนะคะ เป็นบ้านพัก มีดอกอัญชันขึ้นด้วยนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นบ้านคนนะคะ ปกติแต่ว่าทางเดินเนี่ยค่ะจะเป็นส่วนของสาธารณะ เพราะฉะนั้นใคร ก็ตามค่ะ ก็เดินได้นะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านพักนะคะ ของรีสอร์ทยังอยู่ในส่วนของรีสอร์ทอยู่เลยค่ะ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นไทร นะคะ หรือว่าม่าน ปาหลีไม่แน่ใจนะคะ ใครรู้ตอบด้วยค่ะ ระหว่างทางเดินก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะคะ ผุดขึ้นมา ทางการคงไม่อยากตัดนะคะ เพราะว่าเขาต้นโตแล้ว ก็เลยต้องทำทาง โอบล้อมต้นไม้ใหญ่ไว้ เพื่อนๆว่าไหมคะว่าบรรยากาศอย่างนี้น่าตกปลามากๆเลยค่ะ น้ำนิ่งๆ ระหว่างที่เดินไปนะคะ เราก็ชื่นชมสองข้างทางนะคะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ริมทาง ดูเหมือนเขาจะไร้ค่านะคะ แต่ว่าในมุมนี้คือความสวยงามเขาก็มีอยู่เยอะเลยนะคะ รีบไปไหนครับสตางค์ ดูสิคะต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ข้างคลอง ดูสิคะทางการเขาพยายามจะไม่ตัดต้นไม้ใหญ่ออกเลยนะคะ ที่จะทำ ทางเดินนะคะ มีพริกขี้หนูนะคะ ก็น่าจะเป็นชาวบ้านปลูกไว้ข้างคลองนะคะ ต้นมะเฟืองค่ะ ที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้ แล้วก็ กิ่งของมันโน้มมาที่ ข้างทางเดินนะคะ ดอกไม้ริมทางสีขาวค่ะ
แตง
นี่ก็เป็นกล้วยที่ชาวบ้านปลูกในบ้านเขาอะนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามันเขียวขจีร่มรื่นนะคะ เหมาะกับการที่เดินออกกำลังกายตอนเช้านะคะ อย่างขวัญเนี่ยก็ ต้องเอาสตังค์มาเดิน เราได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ แล้วก็ชื่นชมความงามไปด้วยนะคะ ก็ทำจิตใจให้สบาย เตรียมรับงานที่จะเข้ามาในวันใหม่นะคะ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะคะ อยากจะทำเป็นคลิปยาวอาจจะ เอาไว้เก็บเวลา ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนดูจนจบเนี่ยก็ขวัญก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ทุกๆคอมเมนต์เดี๋ยวขวัญกลับไปตอบเลยนะคะ อาจจะช้านิดนึง สตางค์ยังแรงดีอยู่ เจ้าอ้วนน้อย คือสตางค์เขาจะอวบๆหน่อยนะคะ ถ้าเขามาเดินทุกวันเนี่ยก็จะดีต่อสุขภาพของเขานะคะ ดีต่อสุขภาพเขาแล้วก็สุขภาพแม่ด้วย อันนี้ก็ขอจบทริปนี้โดยสตางค์นะคะ ขอบคุณค่ะ